ธรรมะสอนใจ ฟังก่อนนอน รู้จักให้อภัย การรู้จักให้อภัยตนเอง และให้อภัยผู้อื่น จะทำให้ใจเป็นสุข และสมาธิตั้งมั่นได้ง่าย รักตัวเอง รักอะไรถึงจะไม่มีพิษภัย ก็ต้องรักตัวของเรานี่เอง ก่อนจะรักใคร ให้รักตัวเองก่อน กลั่นใจของเราตั้งแต่ตื่นนอนจนกระทั่งเข้านอน ควรจะรักษาศีล กลั่นใจของเราให้สะอาดบริสุทธิ์อย่างสม่ำเสมอ เมื่อกายวาจาใจบริสุทธิ์ ชีวิตของเราจะมีแต่ความสุข สดชื่นเบิกบาน ชีวิตในสังขารวัฏมีแต่บุญกับบาปเท่านั้นที่บังคับเราอยู่ ถ้าสั่งสมบุญ ชีวิตก็รุ่งเรือง ถ้าสั่งสมบาปชีวิตก็ร่วงโรย บาปแก้ได้ด้วยบุญ บาปใครจะช่วยล้างไม่ได้ จะถ่ายถอนแทนก็ไม่ได้ จะต้องล้างเอง แก้เอง ถ่ายถอนเอง โดยการสั่งสมบุญ บุญเก่าที่เราทำมา เปรียบเหมือนต้นไม้ที่ปลูกมานานแล้ว พร้อมที่จะออกดอกออกผล เมื่อไปทำบุญที่วัด ต้องรักษาใจให้ใสๆ คนเรื่องมากมักจะได้บุญน้อย คนเรื่องน้อยก็จะได้บุญมาก เราไม่ต้องการให้ใครมาเอาใจ แต่เราควรจะรักษาใจของเราให้ใสๆ อย่าไปกู้เงินมาทำบุญ ทำให้หมดใจ แต่อย่าให้หมดตัว เมื่อเราทำเต็มกำลังของเราแล้ว หมดใจของเราแล้ว เราก็ไปชวนผู้มีบุญคนอื่นที่เขามีทรัพย์ แต่เขายังไม่รู้ ไปปลูกศรัทธาเขา ไปบอกให้เขารู้ ก็จะเป็นทางมาแห่งบุญของเรา ซึ่งตอนนี้ขาดแคลนทุนทรัพย์ ต้องฉลาดหาบุญอย่างนี้ อย่าให้บาปตามทัน ด้วยการทำบุญให้มากๆ จนมันตามไม่ทัน เดี๋ยวมันก็หมดกำลังไปเอง ทำวันนี้ให้ดี ใช้วันเวลาแห่งชีวิตให้เป็นประโยชน์ วันนี้เป็นวันของเรา แต่วันพรุ่งนี้ยังไม่แน่ โอวาทเหล่านี้เป็นโอวาทจากพระเทพญาณมหามุนี ข้อคิดดีๆจากท่านนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ